ดึง PDF 100 ไฟล์ลง Excel อย่างง่าย เสร็จใน 5 นาที เรามาลองดูซิว่าเราจะสามารถดึงข้อมูล PDF 100 ไฟล์เข้าใน Excel ให้เสร็จภายใน 10 คลิก จะทำได้ไหม มาดูกันเลย เรามาสำรวจไฟล์ของเราก่อนนะครับ เราดูที่ PDF ของเรา PDF ของเรามีทั้งหมด 100 ไฟล์ อยากจะดึงเข้าที่ตาราง Excel ทางขวาหน้าตาแบบนี้ นี่นะครับ เป็นข้อมูลของเรา ว่าเราก็ปิดไปหมดเลย เปิด Excel เปล่าขึ้นมา 1 Excel แล้วก็ไปเมนูชื่อ Data Get Data แล้วก็เลือก From Folder เลือกไปที่ที่เราเก็บไฟล์ของเราไว้ จากนั้นก็คลิกที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ กด Open ได้เลย Power Query ก็จะแสดงให้เราดูว่ามีไฟล์ทั้งหมดเท่าไหร่ แต่เป็นเพียงการ Display นะครับ ไม่ได้มีครบทุกไฟล์ เราก็เลือกกด Combine and Transform ได้เลย Power Query ก็จะแสดงเห็นว่ามี Data อะไรบ้าง เราเลือก Page แล้วก็กดโอเคได้เลย Power Query ก็จะดึง Data ขึ้นมาให้เราหมดทุก Data แบบนี้ สังเกตว่า 2 บรรทัดแรกเป็น 2 บรรทัดที่เราอยากจะลบทิ้ง เพราะไม่ได้เป็นข้อมูล ไปที่เมนู Remove Row บอก 2 บรรทัดกดโอเคได้เลย จากนั้นเราก็จะดึงบรรทัดแรกของข้อมูลของเราขึ้นเป็น header คลิกเมนู Use First Row as Header ปึ๊บ บรรทัดแรกของเราก็ขึ้นเป็น header จากนั้นเราก็มาเปลี่ยนคอลัมน์แรกให้เป็นคำว่า source แล้วก็สังเกตว่าเราอยากจะลบบรรทัดที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานทิ้ง ซึ่งเราจะสังเกตจากคอลัมน์ geography อะไรก็ตามที่ไม่เป็นคำว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เราจะออกให้หมด ลบ null ออก ลบ geography ออก ก็จะเหลือแต่ east north west south โอเคนะครับ จากนั้นก็ลบบรรทัดทิ้ง จากนั้นก็มาดูคอลัมน์ amount บ้าง เราก็เปลี่ยนให้เป็น number ซะด้วยการคลิก decimal number จากนั้นที่คอลัมน์นี้เป็นค่าว่างไม่ได้ใช้งานอะไร ว่าแล้วก็คลิกคอลัมน์ แล้วก็คลิกขวา remove ทิ้งได้เลย จากนั้นก็ดูที่คอลัมน์ของจำนวน ยังไม่เปลี่ยน header ว่าแล้วก็คลิกเข้าไปเปลี่ยน header เป็นคำว่า sum of QTY sum of quantity นั่นเอง close and load เลือก table เลือกตำแหน่ง A1 จากนั้นก็คลิกโอเคได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้อมูลทั้งหมดจาก PDF 100 ไฟล์เข้ามาไว้ใน Excel แบบนี้เลย และนี่ก็เป็นเครื่องมือเพียงเครื่องมือเดียวของ Power Query ที่แสดงให้เราดู แต่จริงๆแล้ว Power Query ยังมีเครื่องมือที่มากมายกว่านี้หลายอย่างที่ทำให้งาน Data Cleansing เป็นเรื่องง่ายๆ อยากจะเรียนรู้ Power Query มากกว่านี้ ผมมีคอร์สชื่อคอร์ส Dynamic Data Transformation with Power Query สนใจติดต่อมาได้ที่ facebook.com/excelbypichart และพบกันใหม่ในคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปครับ สวัสดีครับ